สวัสดีครับ ตกปลากับ ที เค พี นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ตองหนึ่งหรือว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ ตอนแรกนะครับ เกริ่นไว้เมื่อ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับ เกริ่นไว้ว่าจะมาทำ อ่ารีวิวให้เพื่อนๆนักตกปลาได้ดูนะครับ เป็นรอก Hemingway ตัวนี้นะครับ รุ่น Matrix แต่ ขออนุญาตยกยอดไปเป็น อี พี หนึ่งร้อยสิบสอง ดีกว่านะครับ เพราะว่า มันมีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือว่า เมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ เรานำเสนอ Nasty ไปแล้วนะครับ พอมา อี พี เนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยมันมาพร้อมกันนะครับ ก็เป็นค่ายเดียวกันเหมือนกันคือเป็นค่ายชิมาโน่นะครับ แต่ว่าเป็นตัว ระดับบนๆนะครับของ ของสายการผลิตมาเลเซียนะครับ คือชิมาโน่เนี่ย ถ้าเป็นญี่ปุ่นหรือว่าเป็น Japan เนี่ยครับ ก็จะมี Stella Vanquish Twin นะครับ ที่ยืนพื้น อ่าตีว่าเป็น Make in Japan นะครับ ส่วนตัวรองๆมาก็จะเป็นพวก Soleil เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ อาร์ Cardiff เอ็กซ์ อาร์ อ่าตัวที่ไม่ราคาไม่เกินหมื่นในบ้านเราก็จะเป็นผลิตที่ มาเลเซียเป็นหลักนะครับ ตั้งแต่ตัวหลักร้อยยันถึงหลักแตะหมื่นเนี่ยจะผลิต ที่มาเลนะครับ จะไม่มีผลิตจีน นะครับ เพราะนั้นเนี่ยข้อดีของ ชิมาโน่คือ ผลิตโรงงานเดียวเนี่ย มันจะคุม คิว ซี ง่าย มันจะได้มาตรฐานมากกว่านะครับ เพราะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า รอก ที่ผมจะนำเสนอวันนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ เอาเริ่มเกริ่นก่อนรอกตัวนี้ เอาเป็นนี่เลย ไม่ต้องเสียเวลาก็ได้นะครับ อ่า เป็น Sustain New Sustain สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ล่าสุดปี ยี่สิบห้า ตัวนี้เป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ Sustain ยี่สิบเอ็ด แล้วก็จะมี Sustain ปี สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จะมี Sustain ประมาณปี สิบสาม นะครับ ที่ออกมา body ของ Sustain Sustain นะครับ แทบจะทุกรุ่น จะใช้ body เดียวกันกับรูปทรง body เดียวกันกับ พวก Stradic นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือจะเป็นรูปทรงนี้นะครับ แล้วก็จุดเด่นของ Sustain เนี่ยจะใช้ เป็น body สีดำนะครับ แล้วก็ lip spool เนี่ย จะเป็นเงินบ้างเป็นทองบ้างนะครับ แต่ก็เป็นตัวระดับบนๆนะครับ ข้อแตกต่างของ Sustain นะครับ ที่ไม่เหมือนกับพวก Vanford ไม่เหมือนกับพวก Stradic ก็คือ หนึ่งเลยนะ เขาให้ แบริ่งมา อย่าง Sustain นะครับทุกรุ่นนะครับเปิดฝาเบรกมา ยกชุดเบรกออกจะมี แบริ่งอยู่หนึ่งตัวแล้วก็พอเปิด spool ยก spool ขึ้นมาก็จะมีแบริ่งตรงนี้ให้เลยนะครับอีกหนึ่งตัวก็คือระบบ ให้แบริ่งมาเนี่ยเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะเหมือนกับเจ้า Twin นะครับเจ้า Twin เจ้าแวน Vanquish นะครับพวกพวกนี้นะครับอ่าแล้วก็ระบบเป็นเฟืองตัวหนอนนะครับตัวเนี้ย Sustain New Sustain ตัวใหม่เนี่ยสีจะไม่ดำสนิทนะครับเหมือนกับปีก่อนๆ ตัวรุ่นใหม่จะออกไปเป็น บรอนซ์ดำนะครับเกือบดำแต่ไม่ดำจะออกเทาๆนะครับอ่าตัวนี้นะครับผมแล้วก็ สิ่งที่ Sustain ปียี่สิบห้ามาเนี่ยให้มาเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าแทบจะเป็น อ่าน้องๆ Twin เลยนะครับให้มาคือมีระบบ ให้มาเต็มเครื่อง Infinity Drive เอ่อ Infinity X Cross นะครับแล้วก็จะมาเป็นอ่าตัวนี้นะครับ Dura Cross นะครับแล้วก็ Infinity Loop ก็คือให้มาเต็ม เต็มพิกัด นะครับอ่าหมุนขึ้นลงเนี่ยอารมณ์คล้ายๆแบบตอนที่ Stella เปิดตัวเลยคือจะขึ้นลงช้าๆระบบเรียงสายนะครับแล้วก็ จะให้มาก็คือมีระบบ กันสายตกท้องช้างนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีให้มาด้วยเหมือนกันเพราะว่า รอกรุ่นใหม่ๆของ Shimano เนี่ยแม้กระทั่ง Nasci เองก็จะมีระบบนี้มาให้นะครับอ่าส่วน ความแตกต่างนะครับ เอ่อที่เห็นได้ชัดเลยก็คือมันจะมนเสน่ห์ ของสีดำเนี่ย มัน มันอาจจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นอ่านะครับเพราะว่าตัว spool นะครับ spool ตัวนี้ให้มาเป็นสีบอลดำทองนะครับเป็นเป็น anodize ทองมาแล้วก็แขนเนี่ย ตัวนี้นะครับจะมีคลิปทองมาให้นะครับอ่าตัวนี้นะครับผมส่วนส่วนเจ้าตัวรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นดำดำเงินแล้วก็มีลิฟต์ spool ทองนะครับตัวนี้ก็จะ แตกต่างกัน ด้วยสีหรืออาจจะเป็นความหมายว่าอ่าปีนี้ฉันอยากลองทำสีแปลกๆดูอารมณ์เหมือนกับแนซี่ที่ออกมานะครับ สัมผัสแรกที่หมุนนะครับ smooth มากเนียนมากนะครับแล้วก็แบริ่งที่ให้มานะครับผมจะบอกงี้เลยอ่ะ แบริ่งที่ให้มาก็คือแปดบวกหนึ่งนะครับอันนี้เราคุยกันก่อนเรื่องแบริ่ง ส่วน แบริ่งที่สามารถเพิ่มได้ในรอกตัวนี้นะครับก็คือระบบ เฟืองตัวหนอนเนี่ยให้มาเป็นบูทนะครับอ่ะแปดบวกหนึ่งนะเพิ่มอีกสองนะครับ เป็นสิบบวกหนึ่งนะครับแล้วก็ อ่าที่ knob ตัวล่างเนี่ยเป็นบูทมานะครับก็เพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งแต่ถ้าจะให้สุดกว่านั้นนะครับก็คือจะมีน็อตโรเตอร์อยู่ตัวหนึ่งถ้าเป็นพวกตระกูล ตระกูล Stradic ตระกูล Vanford เนี่ยแล้วก็ตระกูล รอก top top ข้างบนเนี่ยตรงน็อตโรเตอร์เบอร์สิบสองเนี่ยเขาจะมีเป็นบูททองเหลืองมานะครับเราก็จะสามารถที่จะ เปลี่ยนจากบูททองเหลือง เป็นแบริ่งได้แต่ไม่ได้ทุกตัว คำว่าไม่ได้ทุกตัวคือ บางตัวพอเปลี่ยนแล้ว อ่าแกนเลื้อยหัวจะส่ายเลื้อยนะครับบางตัวเปลี่ยนแล้วพอดีเป๊ะเลยใส่แล้วเนียนกว่าเดิมเยอะนะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวนี้บางทีผมอาจจะไม่ จะไม่ค่อยรับรองแต่มันเป็นข้อดีของลูกค้าที่ซื้อรอกจากร้านเรานะครับร้าน ที เค พี ก็คือว่า ถ้าลูกค้าลองอ่าให้ให้สั่งเปลี่ยน แล้วรอกเนี่ย มันเลื้อย ผมก็จะไม่ใส่แบริ่งให้ผมก็จะใส่เป็นบูททองเหลืองเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะประคองจะชิดกับแกนมากกว่าเวลาหมุนเนี่ยขึ้นลงเนี่ยมันจะเสถียรกว่านะครับแล้วก็เนียนกว่านะครับเนี่ยอันนี้เนียนจริงผมบอกเลยแล้วก็น่าใช้มากนะครับน่าใช้มากๆตัวนี้นะครับ ไม่ต้องทำแทบจะไม่ต้องทำอะไรเนาะคือจริงๆแล้วก็เพิ่มแบริ่งแค่สามตัวนี้ก็พอแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรอกพวกนี้ เล่นน้ำน้ำเค็มน้ำกร่อยน้ำจืดได้เลยนะครับแล้วก็ผลิตเบอร์อะไรบ้างนะครับ New Sustain นะครับผลิตมาเริ่มตั้งแต่เบอร์ สองพันห้าร้อย นะ สองพันห้าร้อย มีสองรอบก็คือรอบธรรมดา ห้าจุดหนึ่ง กับรอบ เอช จี ห้าจุดแปดต่อหนึ่งนะครับน้ำหนักรอกเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยห้ากรัม ความจุสาย พี อี คือผมจะดูตัวล่างสุดนะความจุสาย พี อี เนี่ยในสเปคนะครับก็จะเป็น พี หนึ่งจุดห้า ได้สองร้อยยี่สิบเมตรนะครับส่วน ซี สามพัน เนี่ยก็จะออกมาเหมือนกัน ซี สามพัน ธรรมดา ซี สามพัน เอช จี ก็จะรอบเดียวกันก็คือ ห้า ห้าจุดหนึ่ง ต่อหนึ่งในรอบ ในรอบธรรมดาส่วน ห้าจุดแปด ต่อหนึ่งนั่นคือในรอบ เอช จี นะครับผมน้ำหนักตัวก็จะเพิ่มจากเบอร์ สองพันห้าร้อย มานิดนึง จะหนักมากกว่ากัน ห้ากรัมก็คือน้ำหนักรอกเนี่ยสองร้อยสิบกรัมนะครับแล้วก็ พี อี สอง เนี่ยจุได้สองร้อยเมตรนะครับ และผลิตอีกเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์ สี่พัน ก็จะออกมาเป็น สี่พัน ตัวธรรมดาเลย อ่ารอบ ห้าจุดสาม นะครับแล้วก็จะเป็น สี่พัน เอ็กซ์ จี ก็คือรอบ หกจุดสอง นะครับน้ำหนักตัวเนี่ยจะอยู่ สองร้อยหกสิบห้ากรัมนะครับส่วนสาย พี อี ความจุ พี อี สอง ได้สองร้อยสี่สิบนะครับเมตร แล้วก็เบอร์สุดท้ายที่ผลิตนะครับก็เป็น ซี ห้าพัน เอ็กซ์ จี นะครับรอบ หกจุดสอง น้ำหนักรอกก็สองร้อยเจ็ดสิบกรัมนะครับ พี อี สาม ได้สองร้อยเมตรนะครับตัวนี้นะครับ อ่าที่ นอกจากนี้ไม่มีเบอร์ หกพัน เบอร์พันเลิกผลิตนะครับเบอร์พันเนี่ยเลิกผลิตตั้งแต่ไปตั้งแต่ปีสิบเจ็ดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นปีสิบสามเนี่ยมีเบอร์พันนะครับผลิตอยู่แค่ สี่เบอร์แต่ รอบคนละรอบกันนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผม อ่ะมาต่อนะครับ พอดีเมื่อกี้มีสายเข้านะครับ พอดีเอ่อผมมาใช้โทรศัพท์นะครับ ในการทำคลิปนะครับ พอดีลูกค้าโทรเข้ามาก็เลยต้อง วางไปก่อนอ่ะเรามาต่อกันเลยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกคือ สี่พัน เอ่อเบอร์ C ห้าพัน XG ก็จะมีรอบเดียวคือรอบ XG นะครับ ขนาดตัว สองพันห้าร้อย กับ C สามพัน ขนาดตัวเท่ากันต่างที่ความจุ spool นะครับ ส่วนเบอร์ สี่พัน กับ C ห้าพัน ขนาดตัวเท่ากันนะครับ ต่างกันที่ spool แล้วก็ knob นะครับ ถ้าเบอร์ ห้าพัน จะเป็น knob กลมนะครับ เบอร์ สี่พัน ก็จะเป็น knob knob แบบนี้ knob ใบพายแบบนี้นะครับ ก็เราก็สามารถที่จะเปลี่ยน knob ได้นะครับอ่าส่วนตรงเนี้ย ถ้าลูกค้าชอบ knob แบบเดิม ก็เพิ่มแบริ่งไปแทนบูชตัวนี้เพื่อกันเสาสึกนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเอ่อเอารูปลงให้ดูว่า เวลาบูชมันกินเสามันแหว่งไปขนาดไหนนะครับ แต่ส่วนลูกค้าที่ต้องการเปลี่ยน เปลี่ยน knob นะครับ ก็ knob ซื้อเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีแบริ่งมาให้ เราก็ไม่ต้องไปเราก็เปลี่ยนยกเอาเลยนะครับ แต่ก็ ส่วน บูช เฟืองตัวหนอนเนี่ยก็เหมือนเดิมถ้าเกิดลูกค้าซื้อ สั่งลอกจากร้าน ที เค พี เราไม่คิดค่าแรงเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราคิดแต่ค่าแบริ่งเพราะว่าการแกะลอกทั้งตัวเนี่ย อ่ามันก็ใช้เวลานะครับ อ่าใช้เวลาเหมือนกันนะครับ อันนี้มันเป็นน้ำใจนะครับ แล้วก็ลอกประกันศูนย์ไทยนะครับ ตัวนี้นะครับ ประกันศูนย์ไทย บริการหลังการขาย ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรครับ ที่สำคัญที่สุด ราคาอ่าผมจะบอกงี้ ตัวเก่านะครับ ราคาอยู่ที่ รุ่นเก่าก็คือรุ่นก่อน อ่ะนี่นะ อันนี้ราคารุ่นก่อน ก็คือราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพัน ปลายเลยนะ ถึง แปดพัน ต้นๆนะครับ ใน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 รุ่นในรุ่นปี ยี่สิบเอ็ด แต่ส่วนปีเนี้ยปี ยี่สิบห้า เนี่ย เนื่องด้วยว่าเขายัด เขายัดเทคโนโลยีเข้าไปแทบจะเยอะมาก คือพูดง่ายๆว่าเป็น อ่าสเตลล่าภาคมาเลเซียเลยก็ได้ คือเขายัดเทคโนโลยีไปเยอะมาก ราคามันก็จะกระโดดขึ้นมานะครับ ก็ราคาก็จะอยู่ เก้าพัน ต้นๆ ถึง กลางๆ ถึงปลายๆ อันนี้แล้วแต่ร้านค้านะครับ ของผมก็ คือ ขายก็จะไม่แพงมากนะครับ ก็ถ้าเกิดลูกค้าสนใจหรือว่าเพื่อนนักตกปลาสนใจก็แวะมานะครับ ตัวนี้สวยนะครับ ลืมบอกผ้าเบรกผ้าเบรกเป็นสักหลาดนะครับ สักหลาด สีขาวสามารถที่จะ modify เปลี่ยนเป็น เอช ที ร้อยได้ในกรณีที่ว่า เอาไปเล่นงานหนักนะครับ เบอร์ สองพันห้าร้อย เบอร์ สองพันห้าร้อย HG C สามพัน C สามพัน HG เนี่ยเหมาะกับงานเหยื่อปลอมงาน jig นะครับ micro cast พวกงานตกหมึกตกอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าในกรณีที่ว่าลูกค้าชอบ หรือว่าเพื่อนนักตกปลาเนี่ย ชอบ body ตัวนี้ก็ไปหาซื้อแขนคู่มาใส่ในกรณีไปตกหมึกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ ในเฟซอ่ะมีคนทำ spool ตื้นคือทำตัวตัวโหลดโหลดสายออกมานะครับก็มาครอบได้เลยตรงปกตรงเบอร์นะครับคือมีคนเขากัด ซี เอ็น ซี มาขายให้เราแล้วตอนนี้สบายเลยก็ เราใส่เบอร์ C สามพัน สมมุติเราจะไปตกหมึกเราก็ใส่ตัวโหลดโหลดสายลงไปแล้วก็จะได้ไม่ต้องเปลืองสายนะครับไม่ต้องมาหนุนเยอะนะครับอันนี้ก็สบายแล้วก็เราก็ระบุเขาได้เลยว่า อ่ารอกเราเบอร์ C สามพัน เราอยากได้อ่าตัวครอบเป็น C สามพัน S อะไรอย่างเงี้ยครับนะครับก็เผื่อใส่สาย ศูนย์ พี อี ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด เอาไว้เล่นปลาหมึก ชายฝั่งนะครับเพราะว่า ตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่า เกมตกหมึกเนี่ยโอ้โหนิยมกันแทบจะทั่วทั่วเลยโซนทะเลอะครับ นะครับผมแทบว่าหมึกก็แทบจะไม่มีให้ตกแล้วล่ะเอาจริงๆก็ต้องเดินทางไปไกลขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้นนะครับเพื่อได้ปลาหมึกนะครับผมส่วนพวก งานปลาช่อนงานกระพงวังกระพงบ่อ ไม่เกี่ยวกับเก็บตกนะครับเอาเป็นกระพงวังดีกว่าช่อนวังกระพงวัง พวกเนี้ย ก็เป็นเบอร์ สองพันห้าร้อย เบอร์ C สามพัน เนี่ยสบายนะครับผมอ่า ส่วนงานปลาเก็ต ก็ได้ก็เป็นพวกปลาเก็ตพวกงานสปิวนะครับก็เล่นได้ใส่ขั้นสิบฟุตใส่รอกเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับแต่ว่ารอกพวกเนี้ย คือเขาก็จะเหมาะกับ เอามาเอามาตีเหยื่อปลอมซะมากกว่านะครับส่วนแล้วก็ไปเล่นงานทะเลซะมากกว่าส่วน งานสวายแข่งสวายบ่อเนี่ยก็ผมแนะนำให้ใช้นะเป็นเบอร์ สี่พัน เพราะว่าเบอร์ สี่พัน เนี่ยจะเป็นรอบต่ำ นะครับเอารอบต่ำนะครับคือตอนนี้ เข้าไทยมาแค่เบอร์เดียวคือ C สามพัน HG ทุกร้านก็จะได้แค่เบอร์นี้นะครับ อ่า ถ้าคนนิยมสวายเมื่อก่อนเขาจะยึดติดกับ C สามพัน นะครับเบอร์ C สามพัน C สามพัน HG แต่เนื่องด้วยว่าอ่าเดี๋ยวนี้ปลามันใหญ่ขึ้นแล้วก็รอกอ่ะเราจะใช้ทนทนขึ้นเราก็ต้องขยับไปเป็นเบอร์ สี่พัน นะครับ เบอร์ สี่พัน รอบต่ำพอเพราะว่ามันเหมือนกับว่า อย่างที่ผมเคยบอกอ่ะใช้รอบต่ำมันจะอัดปลาเข้าง่ายกว่ารอบสูงนะครับผมอ่า อันนี้นะครับ อ่า หรือใครจะยังชอบเบอร์ C สามพัน ก็ได้ปกตกสวายสองโลสามโลบ่อแข่งเนี่ยมันก็คล่องตัวดีนะครับตัวนี้แข็งแรงนะครับ น่าใช้ สีก็อาจจะ แปลกๆตาไปนิดนึงแต่ในในความเป็น Sustain แต่เขาให้เทคโนโลยีมานะครับเขาให้เทคโนโลเทคโนโลยีมานะครับ spool ก็ จะเจาะ เจาะอ่าจะจะจะมาเป็นอย่างนี้นะครับทำทำมาเป็นลายอย่างนี้เหมือนเหมือนคีบคีบปลาฉลามนะโอเคนะครับ อ่าตัวนี้นะครับแล้วก็ อ่าตัวฝาเบรกเนี่ยจะไม่เหมือนจะไม่เหมือนกับพวก พวก อ่า Stradic กับ Vanford นะจะลมเหมือนกับ Twin เลยตัวนี้เพราะนั้นเนี่ย ถึงบอกว่าหล่อนะครับแล้วหมุนเนี่ยหมุนแทบจะไม่อยากวางเลยหมุนนิ่มมาก smooth มากนะครับและยิ่งถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น แบริ่ง ตรงตัวหนอนแล้วผมเชื่อว่ามันจะหมุนนิ่มได้เนียนกว่านี้นะครับอ่าให้มาครบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับกล่องนะครับอ่านี้นะครับเป็นกล่องอาบมันนะครับ เป็นอาบมันรุ่นเก่าจะเป็นด้านนะครับสีด้านนะครับรุ่นใหม่จะเป็นอาบมันนะครับผมก็ภายในก็จะมี ใบประกันนะครับของบริษัทนำเข้านะครับตัวแทนจำหน่ายแล้วก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือไดอะแกรมตัวนี้นะครับให้ความรู้มาเยอะมากก็คือวิธีถอดใส่ นะครับวิธีถอดใส่เจ้า bail arm fin นะครับก็จะมีบอกอ่ะอันนี้เนี่ยเนี่ยวิธีถอดใส่นะครับอ่าดึงออกดึงเข้าพวกไอ้ที่ว่า เรียกว่ากันสายหย่อนนั่นเองนะครับแล้วก็กล่องก็ไม่มีถุงแล้วนะครับก็จะใช้พลาสติกน้อยมากก็จะมีให้ก็คือเป็น แผ่นรอง spool นะครับให้มาประมาณสี่แผ่นนะครับหนุนแล้วก็ตัวเนี้ยครับ bail arm fin ก็คือตัวนี้นะครับเผื่อตัวตัวเก่าเกิดสายบาดนะครับเสียหายก็ถอดแล้วก็เปลี่ยนใส่ใหม่นะครับมีมาให้นะครับ อ่าอันนี้นะครับ เนี่ยจะมี คู่มือมีใบยิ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 บย่อยๆเนี่ยอยู่ประมาณสาม สามใบนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ อ่า นะครับกล่องก็จะเป็นลักษณะ ลดโลกร้อนนะครับไม่มี ไม่มีพลาสติกนะครับแล้วก็ อ่าก็จะมีบอกสเปคนะครับบอกสเปคด้านข้างน้ำหนักรอกนะครับแล้วก็จะมีอ่าตัวนี้นะครับหน้ากล่องนะครับข้างกล่องแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะระบุเทคโนโลยีที่ใส่ให้นะครับพวกนี้นะครับเนี่ย นะครับผมอ่าอันนี้ก็ ใครที่ สนใจสินค้านะครับก็สั่งซื้อกับทางร้านได้ ที เค พี Fishing ดอนเมืองนะครับตัวนี้นะครับอ่า นะครับผม แล้วคลิปหน้านะครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับเจ้าตัวนี้ทำไมผมถึงอยากทำเพราะว่ารอกเนี่ย อ่าเจ้า Hemingway ตัวเนี้ยราคาจริงๆแล้วว่า อยู่ในระดับราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ แต่ตอนนี้ ราคาลงมาเยอะมากลงมาเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วความคุ้มค่าคืออะไรนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อย สิบสองเดี๋ยวเจอกันนะครับฝากร้าน ที เค พี นะครับ Fishing ดอนเมืองร้านผมอยู่ดอนเมืองนะอยู่หลังวัดไผ่เขียวนะครับ อยู่บริเวณปากซอย เวรุวนารามสามสิบหกนะครับเข้าทางสงประพามาก็ได้เข้ามาทางสงประพาก็ประมาณสองกิโลนะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สี่เก แปดสองสามเก้า นะครับ ที่ร้านรับ service ซ่อมรอก ซ่อมคันเบ็ด ล้างรอกนะครับ แล้วก็เคลือบด้ามนะครับทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลานะครับ ทุกอย่างนะครับอ่าวันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ฝากร้านด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ